สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาพิสูจน์บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ โดยบทกลับของทฤษฎีบทที่กล่าวไว้ดังนี้นะครับ ก็คือสำหรับรูปสามเหลี่ยมใดๆ ถ้ากำลังสองของความยาวของด้านด้านหนึ่ง เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านอีกสองด้าน และรูปสามเหลี่ยมนั้นนะครับ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาวาดรูปสามเหลี่ยมที่มีคุณสมบัติดังข้อตั้งก่อนนะครับ นั่นก็คือกำลังสองของความยาวของด้านด้านหนึ่ง จะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของอีกสองด้านครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการตั้งชื่อนะครับ สามเหลี่ยมให้เป็นสามเหลี่ยม ABC ครับ และกำหนดให้นะครับ BC กำลังสองนะครับ เท่ากับ AB กำลังสองบวก AC กำลังสองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะสร้างส่วนของเส้นตรง AD นะครับ ที่มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง AB ครับ และให้ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง CA ครับ ที่จุด A อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเส้นตรง AD เนาะ จะมีขนาดเท่ากับส่วนของเส้นตรง AB และตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง AC นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ลากเส้นเชื่อมจาก C ไป D นะครับ เราก็จะได้สามเหลี่ยมอันนี้มานะครับ ซึ่งสามเหลี่ยมที่เราได้มานะครับ เป็นสามเหลี่ยม ACD นะครับ ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ เพราะว่าเราสร้างมาให้มันตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง AC นะครับ ดังนั้นเนี่ยสามเหลี่ยมที่สร้างมาเนี่ยก็จะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากครับ พอเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ โดยทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ จะได้ว่า AD กำลังสอง บวกกับ AC กำลังสองนะครับ จะมีค่าเท่ากับ CD กำลังสอง หลังจากนั้นนะครับ เรารู้นะครับว่า ความยาวของ AD นะครับ มีความยาวเท่ากับความยาวของด้าน AB นะครับ เราก็จะเขียนได้ว่า AD กำลังสองก็จะเท่ากับ AB กำลังสองนะครับ บวกกับ AC กำลังสอง จะเท่ากับ CD กำลังสองนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราสังเกตนะครับ จากเงื่อนไขแรกนะครับ ข้อตั้งที่กำหนดไม่ให้ก็คือ AB กำลังสองบวก AC กำลังสองเนี่ยจะเท่ากับ BC กำลังสองนะครับ ดังนั้นนะครับเราสามารถเขียนได้เป็น BC กำลังสอง จะเท่ากับ CD กำลังสอง หรือนั่นก็คือ BC จะเท่ากับ CD นั่นเองครับ ด้าน BC เนาะ จะเท่ากับ ด้าน CD โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้พิจารณาสามเหลี่ยม ACD นะครับกับสามเหลี่ยม ABC นะครับ เราจะพบว่ามันจะมีด้านหนึ่งนะครับที่ใช้ร่วมกันนั้นก็คือด้านของ AC ดังนั้นเนี่ยด้านนี้เนี่ยมีความยาวเท่ากันครับ เมื่อเราพิจารณารูปสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยม ADC กับความเหลี่ยม ABC นะครับ เราจะพบว่ามันมีความสัมพันธ์กันในเป็นสามเหลี่ยมแบบด้านด้านด้านนะครับ ก็คือ ด้าน AD จะเท่ากับด้าน AB ด้าน DC จะเท่ากับด้าน BC และมีด้าน AC ที่ใช้ร่วมกันนะครับ ก็คือด้าน AC จะเท่ากับด้าน AC เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับ สามเหลี่ยม ADC กับสามเหลี่ยม ABC นะครับ เป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการครับ แบบความสัมพันธ์ด้านด้านด้านครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราพิจารณาสามเหลี่ยม ADC นะครับ กับสามเหลี่ยม ABC นะครับ เราจะพบว่าสามเหลี่ยมนี้นะครับ ถ้าเราให้ด้าน DC และด้าน BC เป็นฐานนะครับ ซึ่งมีความยาวเท่ากันเนาะ และมีด้านอีก 2 ด้านนะครับ ที่มีความยาวเท่ากัน นั่นก็คือด้านนี้กับด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้กับด้านนี้นะครับ เราจะพบว่าถ้าสามเหลี่ยมสองรูปนะครับ มีด้านสองด้านที่มีด้านสองด้านที่เท่ากันนะครับ และอยู่บนฐานที่มีความยาวเท่ากันนะครับ เราจะได้ว่ามุมที่อยู่ระหว่างด้านสองด้านนั้นนะครับ จะมีค่าเท่ากันด้วย ทีนี้เรามาพิจารณานะครับ สามเหลี่ยม ADC ก่อนนะครับ กับสามเหลี่ยม ABC เราพบว่าสามเหลี่ยมสองอันนี้เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมที่มีด้านสองด้านเท่ากันนะครับ ก็คือด้านแรกเนี่ยยาวเท่านี้นะครับ แล้วก็ด้านที่สองก็ยาวเท่ากันนะครับ และสามเหลี่ยมนี้เนี่ยต่างก็อยู่บนความยาวของฐานที่เท่ากันนะครับ นั่นก็คือความยาวเท่านี้นะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็สามารถสรุปได้ว่า มุมระหว่างความยาวตรงนี้นะครับ นั่นก็คือมุมฉากตรงนี้นะครับ จะเท่ากับมุมระหว่างความยาวตรงนี้นะครับ นั่นก็คือมุมฉากเหมือนกันครับ ดังนั้นแล้วนะครับ รูปสามเหลี่ยม ABC นะครับ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากครับ